รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ เพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Miracle of Life ต้นทุนชีวิตการให้เพื่อสังคม กับผมกรณ์ ดิษกรชนะศรี
ผมโยชารีฟโยธาสมุทรครับ
และผมเปียแสงระวินราชสารครับ พวกเราทั้ง สาม คนนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ รวมทั้งเป็นวิทยากรโครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ต้นทุนชีวิตการให้เพื่อสังคม ซึ่งโครงการนี้เนี่ยนะครับเป็นโครงการภายใต้โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิต หรือ Miracle of Life ในพระดำริทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยนะครับทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนมาโดยตลอดครับ วันนี้นะครับพี่กรณ์พี่โย เราอยู่กันที่สนามช้างเผือกจังหวัดยะลาครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับเคยใช้เป็นสถานที่เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระเศวตสุรคชาธาน ช้างเผือก ช้างที่ สาม ประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ
เราจะไปดูกันว่าเด็กๆและเยาวชนที่จังหวัดยะลาจะมีวิธีการในการพัฒนาพลังต้นทุนชีวิตของพวกเขาอย่างไรบ้างครับ
กับโครงการโลกสวยด้วยเสื้อชูชีพพลาสติกนะครับ กับน้องๆจากโรงเรียนพัฒนาวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ กิจกรรมในวันนี้จะเป็นอย่างไร ตามพวกเราไปดูเลยนะครับ
อ๋ออันนี้มัสยิดอันใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ จากที่ไหนครับอาจารย์ได้จากที่ไหนครับ
โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้าง ไกลอย่าไปไหน กลับไปบ้านเราอย่าไปไหน กลับไปบ้านเรา
อ่าเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อชารีฟโยธาสมุทรนะครับเป็นทีมงานมาวันนี้แล้วก็เป็นวิทยากรในโครงการ Miracle of Life ด้วยเหมือนกันนะครับบ้านอยู่กรุงเทพครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ พี่ชื่อพี่วายุมัสเดนนะครับบ้านอยู่จังหวัดสตูลครับ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับพี่ชื่อว่าพี่กรณ์นะครับก็วันนี้จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการ Miracle of Life จริงๆพี่เป็นคนใต้นะครับ บ้านอยู่สตูลเหมือนกันนะครับอยู่ที่เดียวพี่วายุเนี่ยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่ชื่อพี่เวียนะครับ หัดพูดอยากพูดด้วย <laughs> ชื่อชื่อพี่เวียครับเป็นพิธีกรเหมือนพี่ๆทั้งสามคนนะครับบ้านอยู่นคร ดีใจมากอยากอยากให้น้องๆเนาะอยากทำกิจกรรมกับน้องๆที่โรงเรียนนี้มากๆตื่นเต้นมากๆนะครับ
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงโรงเรียนพัฒนาวิทยาจังหวัดยะลาแล้วนะครับซึ่งโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนที่ทำการเรียนการสอนในระบบไบลิงกัลนะครับคือภาษายาวีกับภาษาไทยครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราเลยมีล่ามรับเชิญนะครับซึ่งวันนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาได้ยินอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับ
สวัสดีครับพี่เวียครับผมวายุมัสเดนนะครับวันนี้รับหน้าที่มาเป็นล่ามในการแปลภาษายาวีนะครับรวมทั้งมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆมาร่วมสนุกกับพี่ๆด้วยในวันนี้ครับผม
ครับพี่วายุครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับโครงการโลกสีเขียวด้วยพลาสติกชูชีพเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้จะสนุกสนานขนาดไหนนะครับตามพวกเราไปดูกันเลย
ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อเพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมาย
ปีหน้าสมมติว่านครน้ำท่วมปีนี้ เออเราก็ส่งไป ยกตัวอย่างจังหวัด พี่เวียมาจากนครศรีธรรมราชนะครับเนี่ยพี่ก็ยกตัวอย่าง
อาจจะเป็นสตูลอ่ะพี่กรณ์
อาจจะ สตูลฝังเมืองดีนะครับ
อ่ะงั้นก็
ที่ผ่านมานะคะโรงเรียนได้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนมีการจัดตั้งชุมนุมแล้วก็แบ่งเป็นห้อง แล้วก็ที่นี้ให้เราเสนอความคิดเห็นว่าชุมนุมเราเราจะทำเกี่ยวกับอะไร ซึ่งพวกเราได้คิดได้ออกแนวคิดในการทำเสื้อชูชีพรีไซเคิลจากขวดน้ำพลาสติก แล้วก็ได้แบบซึ่งเสื้อชูชีพเนี่ยเราได้เคยไปทำโครงการมาแล้วที่ศูนย์สาธิตพัฒนาเยาวชนมุสลิมศูนย์เด็กกำพร้า ของปีก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการประกวดในโรงเรียนค่ะ
เคยลองมาก่อนไหม จมไหม น้ำหนัก
เราเรากี่โล นั่น
อ๋อ พี่กรณ์เท่าไหร่
แปดสิบห้า หนักกว่าสี่สิบอ่ะ
กับผมนายยาซิฟุนอับดุลลอฮ์นายกองค์การบริหารกิจการนักเรียนโรงเรียนพัฒนาวิทยาได้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ โครงการ Plastic Bottle Life Jacket for Green World เป็นโครงการจากนักเรียนโรงเรียนพัฒนาวิทยา ซึ่งส่งเข้าประกวดในโครงการ Miracle of Life และได้รับรางวัลเข้าสู่การประกวดในระดับประเทศ ซึ่งจะเดินทางไปจัดนิทรรศการในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งได้รับงบประมาณ ภายใต้การสนับสนุนในโครงการ Miracle of Life จำนวนทั้งสิ้น สามหมื่น บาท
กับผมขอให้นักเรียนทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ตั้งใจและร่วมมือกันดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายประสบผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ท้ายนี้ขอดุอาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานนิมัตรอห์มัตตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอเปิดโครงการ Plastic Bottle Life Jacket for Green World โลกสีเขียวด้วยพลาสติกชูชีพ ภายใต้โครงการปาฏิหาริย์แห่งชีวิต Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาวดี ณ บัดนี้
Seindah sedamai pantai melambai gemalai, begitulah hati merindu kasih yang padu bagai.
เพลงของน้องๆที่น้องๆกลุ่มผู้ชายได้ขับร้องเนี่ยเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับพี่วายุ
เนื้อหาของเพลงเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความรักและก็ความสามัคคี
อ่า ครับ
ในหมู่คณะนะครับซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ในการทำงานร่วมกันของเด็กและเยาวชนครับ
ครับ ครับ
Begitulah perjuangan kini, biar besar dengan
ที่พิเศษกว่านั้นนะครับน้องๆกลุ่มที่สองเนี่ยคือน้องๆเจ้าของโครงการครับท่านผู้ชมเป็นน้องๆที่ เป็นเจ้าของโครงการนี้เองแล้วก็ยังเป็นนักร้องด้วยนะในส่วนนี้นะครับเพลงที่สองที่น้องวิ่งขับร้องเนี่ยเป็นเนื้อเพลงเนื้อหาของเพลงเนี่ยเกี่ยวกับอะไรครับพี่วายุ
เนื้อหาของเพลงเนี่ยจะจะเป็นในเรื่องของการบอกเล่าประวัตินะครับของท่านศาสดามุฮัมมัดเป็นศาสดาของศาสนาอิสลามนะครับ
อ่า อ๋อ อ่าครับ
สอนให้กับเป็นเป็นการรำลึกอะครับเป็นการนึกถึงบรรพบุรุษในสมัยอดีตที่เขาต่อสู้ในเรื่องของศาสนาอิสลามครับผม
เป็นการรำลึกถึงเนาะ ศาสนาครับ
Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Sekian billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
อ่ะไปไหนกันวันนี้เราไปไหน
ไป ไปเอาขวดน้ำที่ ร้านบุฟเฟ่ต์หน้าโรงเรียน
อ๋อ
ไปเอาขวดน้ำที่ร้านอาหารหน้าโรงเรียน
แล้วถ้าแล้วถ้าเออเพื่อเพื่อที่จะมาทำอะไรครับ
ก็จะนำมาเป็นมาทำมาให้น้องทำกิจกรรมในวันนี้มาทำเสื้อชูชีพด้วยกัน
อ๋อ ครับแล้วถ้าหน้าโรงเรียนไม่มีต้องไปที่ไหนอะครับ
ก็ ชุมชนตามชุมชน
ตามบ้านตามชุมชน
อ๋อในชุมชนเดินตามบ้านเลย
ค่ะ
อ๋อ
โอ้ไปขอเลยเขาเขาให้ใช่ไหมฮะ
ให้ค่ะว่าจะทำโครงการแบบนี้ก็ยก็ให้มาค่ะเขาสนับสนุนอยู่แล้ว
อ๋อสนับสนุนอยู่แล้วด้วยโอ้น่าสนใจ
อ่ะตอนนี้เดินมาจะถึงหน้าโรงเรียนแล้วไปซ้ายขวายังไงครับ
ไปทางซ้ายค่ะ
ไปทางซ้ายไหนร้านบุฟเฟ่คือร้านไหน
ที่เห็น
ที่ออก
ออกไม่ได้ โยออกไม่ได้ ออกไม่ได้
ติด
อ๋อต้องเปิดตัวนี้เหรอแหมไม่รู้อ่ะนำไปเลยนำไปเลย
อ่ะนำไปเลยครับนำไปเลยทางไหน
แล้วปกตินิกะเขาจะอยู่ร้านไหมครับ
อยู่ เปิดตอน
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะบุกเข้าไปเลยนะครับ
ไม่ใช่
พี่ เจลไว้
ไม่เป็นไรครับ
ที่ไม่หมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นต่อ
อ้าวไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับอ่ะเราไปต่อ
แล้วหอพักอยู่ไกลไหมครับอ๋อซอยนี้
เราเข้าซอยนี้
อ่ะไปเลยไปเลยเดินนำเลย
คนเดียวเรือแรงก็คงไม่พอหากทำต่อไปไม่นาน
ครับ
เราได้น้ำดื่มมาแล้วครับ
ครับ
ขวดน้ำดื่มครับแต่ว่ายังมีน้ำอยู่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่โยครับ
ไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นพี่กรณ์ครับอ้าปากครับอ้าปากครับอ้าครับอ่าเราประหยัดน้ำนะครับอ่าพี่กรณ์กินแล้วนะครับต่อไปก็น้องๆครับ
โอ้ พี่โยนะครับ
อืม อ่านี่ฝาอาปิดเลย
โอ้โห
ขวดที่เท่าไหร่แล้ว ห้าแล้วใช่ไหมอ่า
โอ้โหนี่กว่าจะได้แต่ละขวดก็ ยากนะ
ถึงฝันจะไกลก็
โอ้ อ๋อไม่เป็นไรครับ
โอ้
ขอบคุณพี่มากครับ
อันนี้ขวดใหญ่ อ่ะลองถามดูลองถามเขาดู
บ้านหลังนี้นะครับ
เพราะเรามีใจ ดวงเดียวกัน
โอ้ทีตอนนี้นี่เราบุกกันทุกบ้านเลยครับพี่กรณ์
บุกกันทุกบ้านเลยนะครับ
ได้ไหมใช้ได้ไหมมีขวดเดียว
กว่าจะได้เสื้อชูชีพแต่ละตัวนี้ก็ยากพอกับตัวเลยเนาะ พี่โย
อะไรครับ
นี่
อ๋อ
โอ้ เจอแล้ว
ตอนนี้ จากร้านนี่ไง อีกอันหนึ่ง
โอ้ระวังนะครับน้องๆ
ใช่ไหม ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้ประมาณตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
หนึ่งตัวสองตัว ตัวสองตัวแล้วนะ
คือตัวหนึ่งเนี่ยใช้กี่ใช้ประมาณกี่อันครับ
แปดขวด
แปดขวด
อ๋อแปดขวดตอนนี้ได้กี่อันละ โอ้เยอะ
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่
โอเค
สิบกว่าแล้ว
ต้องชนะ ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คง
เมื่อกี้เราเข้าไปดูในร้านอาหารลุงเขาว่ายังไงครับ
เออลุงเขาพูดยังไงครับ
ไม่มี ร้านเขาไม่ไม่ดื่มน้ำขวด
ไม่ไม่ใช้
อ๋อไม่ใช่น้ำขวด อ๋อเป็นน้ำกรองปกติทั่วไป
เย่เราเจออีกแล้ว
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะแล้วครับเยอะแล้ว
ยี่สิบแล้วมั้งเนี่ยป่านนี้ อ้าวน้องๆหยิบมาเลยเอาขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับคุณพี่คัรับ
บ
ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อเพราะเรามีเพื่อน
อีกสามขวด ได้เยอะแล้วสิทีนี้โอ้โหเริ่มเริ่มเริ่มเยอะแล้วพี่กรณ์
ได้เยอะ ใช่ครับ
มีขวดพลาสติกไหมคะ
มีขวดพลาสติกเอาขวดเอาขวดแบบไหน
ขอขอ ขวดใหญ่ค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร
มีแต่เล็กๆอ๋อได้มาหนึ่งอันก็ยังดี
มีแต่เล็กๆแล้วครับก็ได้มาหนึ่งขวด
เออ
โอ
อ่ะขอ้บคุณมาก
ให้ขอบคุณคุณพี่มากครับผมครับ เอาละครับตอนนี้หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปหาขวดน้ำนะครับจากทุกที่ครับไม่ว่าจะเป็นจากที่บ้านในชุมชนนะครับจากหอพักของนักเรียนแล้วก็คุณครูนะครับจากถังขยะจากข้างทางและเมื่อกี้ครับสดๆร้อนๆจากไหนครับ
อืม
จากรถขยะเราก็หากันมาทุกที่แล้วนะครับ
พี่กรณ์เรียกได้ว่าเราไปหากันทุกที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่โย ก็วันนี้ก็ได้ขวดมาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำ
เสื้อชูชีพกัน
อ๋อนะครับก็เดี๋ยวไปทำกันที่
โรงเรียน โรงเรียน ไปร่วมทำกับน้องเลย
อ๋อตอนนี้น้องๆก็ทำกิจกรรมอยู่ส่วนเราเนี่ยมาหา
ขวด
เพื่อที่จะไปทำ
เสื้อชูชีพ
โอเคงั้นเราก็กลับไปโรงเรียนกันเลยโอเคไปเย้
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้
หลังจากที่พวกเราได้ไปหวดขา
เฮ้ย
อะไรหาขวดนี่ตอนนี้เราก็ได้ขวดมาแล้วนะครับซึ่งขวดของเราเนี่ยเรียกได้ว่า
หาขวด
สะอาดแล้วอ่าผ่านการทำความสะอาดมาแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะมาทำเป็น
เสื้อชูชีพ
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพวกเราเนี่ยนะครับจะแยกกันไปช่วยน้องๆทำเสื้อชูชีพนะครับในโครงการโลกสีเขียวด้วยพลาสติกชูชีพนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรสวยงามมากแค่ไหนนะครับพวกเราพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปช่วยน้องๆกันเลยเย
ไป
ด้วยทุกมื้ อที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่
เอาละครับน้องๆครับต่อไปนี้อยากรู้ไหมครับว่าด้านหน้าเขาจะทำอะไรกัน ไม่อยากรู้ใช่ไหมครับเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อเชิญออกครับ อ่ะก่อนที่เราจะมาทำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เสื้อชูชีพใช่ไหมครับเราต้องมีการ
การสาธิตให้น้องๆดูค่ะ
อ่าเราต้องมีการสาธิตให้น้องๆดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆไม่ดูจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ผิดพลาด
อะไรนะครับ
ผิดพลาดค่ะ
ผิดพลาดทางไหนครับ
เทคนิค
เทคที่นี่ไม่ใช่เทคนิคครับที่นี่พัฒนา เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกในการทำเสื้ออะไรนะ เสื้ออะไรนะ
เสื้อชูชีพ
ขั้นตอนแรกทำเยี่ยงไรครับอ่า
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เรานำขวดพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะสี่ขวดมาเรียงติดกันและนำเชือกฟางแค่เส้นเดียวนะคะ มาผูกมัดขวดทั้งสี่ขวดให้ติดนะคะ ผูกมัดทั้งด้านบนของขวดและด้านล่างของขวดนะคะ
อ่ะดูการมัดนะครับการมัดเป็นอย่างนี้ครับชูให้น้องๆดูหน่อยครับจำเป็นไหมครับว่าต้องมัดให้เข้าร่องตรงนั้นนะครับ
จำเป็นค่ะ หลุดหลุดออกจาก ขวดน้ำค่ะ
อ๋อจำเป็นที่จะต้องมัดให้ให้เข้าร่องขวดน้ำนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดออกได้
ขวดที่สองนะคะ ก็มัดให้แน่นเหมือนกันค่ะ
ค่ะเราก็ทำเหมือนขวดที่หนึ่งทำเป็นสี่ขวดเรียงติดกันนะคะ ก็ทำแบบเมื่อกี้นะคะ
มัดเงื่อนอะไร
เชือกฟางอะค่ะ
มัดเงื่อนเชือกฟาง เรามาดูต่อไปขั้นตอนต่อไป
ค่ะเรานำเชือกฟางนะคะ มาผูกมัดด้านล่างของขวดนะคะทำเหมือนที่เรามัดด้านบนเมื่อกี้นะคะ
ครับอันนี้เสร็จยัง
ค่ะพอเราผูกมัดขวดเสร็จแล้วนะคะ เรานำขวดที่เราทำเมื่อกี้นะคะ มาใส่ในถุงปุ๋ยนะคะ นี่เป็นขั้นตอนที่สองนะคะ เรามาใส่ในถุงปุ๋ยนะคะ
ทำไมต้องปลายก้นก้นลงข้างล่างอะครับ
จะคอขวดให้อยู่กับที่ค่ะ
ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจับ ที่คอของขวดนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ใกล้ๆกับฝาปิดนะคะ เราจับตรงนั้นแล้วเรานำเข็มเย็บกระสอบนะคะ มาเย็บเพื่อที่จะล็อกคอของขวดให้อยู่กับกระสอบทรายนะคะ
อย่างนี้นี่เป็นการการันตีเลยไหมครับว่ามันจะไม่หลุด
ไม่หลุด ไม่หลุดเลยค่ะ มั่นใจแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มีการมั่นใจด้วยนะครับคุณผู้ชมครับว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหลุดแน่นอน
เมื่อเราเย็บเสร็จนะคะ เราก็ดูด้านบนกระสอบนะคะ แล้วเราตัดเป็นรูปคอเสื้อนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการสวมใส่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังนะครับว่าต่อไปถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วต้องทำไงอ่ะเชิญครับ
ค่ะ เรานำเชือกว่าวนะคะ แล้วกับเข็มนะคะ มาเย็บตรงนี้เพื่อที่ไม่ให้น้ำเข้านะคะ
เย็บตรงนี้เลยใช่ไหม
เย็บตรงนี้เลยค่ะ ด้นถอยหลังนะคะ
ด้นถอยหลังก็ ประมาณนี้ไหมครับเย็บไปก็ ถอยหลังไปอย่างนี้นี่น้องๆเคยมีทักษะในการเย็บปักถักร้อยกันมาก่อนไหมครับ
เคยมีค่ะ เคยเรียน
เป็นเย็บอะไรครับ
ก็ด้นถอยหลังก็ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ม ห้า นะคะ อาจารย์ให้ทำกระเป๋าค่ะ ก็มีการด้นถอยหลังเหมือนกันค่ะ
เยาวชน พร้อมหรือยัง
อย่ามายืนด้วยยืนด้วย
พร้อมแล้วเริ่มลงมือทำเสื้อชูชีพให้ถึงที่สุดเลยไป
ฝันด้วยพลังของพวกเรา
กลุ่มผมครับล้ำหน้าไปเยอะแล้วพี่เวียครับพี่เวียครับ
อ๋อต่อ ครับ
กลุ่มพี่เวียเป็นไงโอ้ยังไม่ขึ้นรูป
เรามีการแบ่งงานกันทำครับเรามีการแบ่งงานกันทำทีมนี้มีการจัดระบบครับ
แค่นี้อยู่ อะไรนะครับ
อันนี้ มีการจัดระบบครับเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ทำทำฝั่งด้านหน้าอันนี้ด้านหลังแล้วก็อันนี้เป็นการเรียกว่าวาดรูปนะครับว่าวาดรูปเพื่อที่จะเป็นลายของเสื้อนะครับทีมพี่เป็น้ไงครับถึงไหนแล้วครับ
จริงเหรอ จริงเหรอ โอ ทีมผมจะเสร็จแล้วเย็บแล้วเย็บแล้ว
จริงเหรอโกงวะเนี่ย
นี่ จริงจริงจริงนี่นี่เอาน้องๆปรบมือเย้
เออเขาจะเสร็จแล้วอ่ะเขาอย่าไปยอมเร็วเร็วเร็ว
พี่วายุครับทีมพี่ไปถึงไหนแล้ว
นี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลือแต่ตัดคอเสื้ออย่างเดียวครับ
จริงเหรอ
นี่เออ
เนี่ยยังมัดไม่แน่นเลยนะ
รู้ได้ไง นี่แน่นปึ๊กเลยนะเนี่ยจะบอกให้จมน้ำก็ไม่
จริงเหรอ
สบายเลยนะเนี่ย
จริงเหรอครับถามหน่อยครับเมื่อตะกี้เนี่ย ใครในกลุ่มนี้ทำครับใครทำช่วยกันทำเคยทำมาก่อนไหม อ่ะทำไมทำเร็วจังเลย
ให้สตาฟทำให้พี่ไทย
อ๋อมีรุ่นพี่เราสอนด้วยสนุกไหม ตื่นเต้นไหมครับ ดีใจด้วยครับคุณได้ไปต่อครับ
คงจะไปถึง ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา
เราจะออกแบบเสื้อชูชีพของเราเป็นอะไรครับ
เป็น เอ็ม โอ แอล
M O L อ่ะตอนนี้รวมพลังกันก่อนมาหนึ่งสองสาม
ว้า
M O L
เดี๋ยวถามน้องคนนี้ดีกว่าครับเคยทำมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
<laughs> ก็ ก็แปลกๆ <laughs> ก็ดีใจค่ะเนี่ย
น้องจะเขินอะไรนักหนานะครับ
พี่กรณ์ครับพี่กรณ์ครับตอนนี้ครับฝั่งนู้นกำลังจะเสร็จแล้วฝั่งนี้ตามมาติดเลยครับพี่กรณ์ตามมาติดแล้วครับตอนนี้ครับกำลังจะเย็บขอบแล้วครับกำลังจะเย็บขอบแล้วครับพี่กรณ์ครับ
ครับ พี่โยครับเสื้อชูชีพครับไม่ใช่ฟุตบอลนะครับ
ผมนึกว่าแข่งเรือยาว
อ๋อเลยครับทางฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นกำลังเย็บแล้วนะครับฝั่งนี้เลี้ยงเย็บไปเรื่อยๆนะครับริมคลองนะครับ
พอแล้ว อาทำต่อเลย
เราต้องทำหน้าที่คนไทยที่ดีครับพี่โย
ทำไมครับ
เราต้องเป็นไทยมุงครับ เราไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยแต่เราเป็นไทยมุง
ที่ช่วยกัน ถึง
คอนเซปต์ของกลุ่มเราก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการลดโลกร้อนก็คือว่านี่ก็จะเป็นส่วนด้านหน้าของเสื้อก็คือว่าในโลกมีมลพิษขยะมากทำให้แบบโลกเกิดภาวะโลกร้อนได้ครับหลังจากที่เรานำขวดน้ำที่แบบทิ้งเปล่าเป็นขยะในโลกของเราเรานำมารีไซเคิลทำเป็นเสื้อชูชีพได้ก็คือว่า ทำให้ช่วยลดขยะได้น้อยลงและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
อันนี้รูปอะไร
รูปโลกที่กลับมาสดชื่นร่มเย็นอีกครั้งหนึ่งจากที่โลกร้อนนะครับโลกร้อนครับร้องไห้ขอความเห็นใจจากทุกคนบนโลกให้ช่วยกันรณรงค์ให้โลกเย็นขึ้นครับ
นั้น อุปสรรคที่มันกันขวางใดๆหาก
และต่อไปนี้นะครับนี่คืออะไรครับ
สีค่ะ
ไปแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นสีของเราเราจะทำอะไร
จะไปแปะที่ชูชีพค่ะ
อ่ะแปะเลยพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามแปะครับ จึ๊บอ่าเนี่ยครับโลกสวยด้วยมือเรา
สร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา
วู้เอาออกเลยเย่ โลกสวยด้วยมือเรานะครับซึ่งคอนเซปต์ของน้องๆนะครับเพราะว่าอยากให้มือของทุกคนเนี่ยไปอยู่ในชูชีพนะครับจะได้รู้ว่ามือเล็กๆของน้องๆเนี่ยสามารถสร้างให้โลกสวยได้
จะทำอะไรอะไรดีดังใจแต่ทำยังไงไม่ดีได้อย่างฝัน ทำคนเดียวเรือแรงก็คงไม่พอหากทำต่อไปไม่นานก็คงล้า ถ้าฉันมีเธอร่วมมือออกแรงก็คงมี
จากการที่ได้ทำเสื้อชูชีพรีไซเคิลจากขวดน้ำพลาสติกเมื่อสักครู่นะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเพนสิริเพนสิรินะคะวันนี้เราจะมามอบเสื้อชูชีพที่ได้ทำจากการทำกิจกรรมในเมื่อสักครู่มามอบให้กับน้องๆในโรงเรียนเพนสิรินะคะ เพื่อให้ได้เล่นสระน้ำกันอย่างปลอดภัยค่ะ
โรงเรียนเพ็ญศิริรู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเพ็ญศิริที่มายืนออกันเพราะทราบข่าวว่า โรงเรียนพัฒนาวิทยาได้ทำโครงการชูชีพซึ่งประดิษฐ์ด้วยมือเองมามอบให้ก็ที่สุดเลยวันนี้ครับขอบคุณมากๆ
ผมรู้สึกดีใจมากนะครับ โดยเฉพาะทีมงานที่มาจากกรุงเทพนู้นเดินมาที่โรงเรียนพัฒนา โดยเฉพาะนี่ก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจ
ครับและนี่ก็คือความประทับใจนะครับของเอ่อท่านผู้อำนวยการของทั้งสองโรงเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูไปทดสอบนะครับว่าเอ่อเสื้อชูชีพจากขวดพลาสติกที่เราได้ทำมาในวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรงั้นเราไปดูกันเลย
หากเรารวมใจและทำได้อย่างนั้น
ถ้าใหญ่กว่าไปนิดนึงเพราะว่าน้องอยู่ปหนึ่งใช่ไหม
จริงๆถ้าใหญ่กว่ามากๆเราอาจจะเพิ่มสายก็ได้นะแล้วก็พันข้างตรงขาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่นี้ไม่เป็นไรน่าจะได้ก่อนแน่นๆนะเวลากระโดดก่อนแน่น
ๆรู้สึกอย่างไรบ้างครับ หรือหรือหรือน้องบอกว่ารู้สึกกลัวครับ
อ่ะทางนี้ทางนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่รู้ครับ
เหงาอะไรนะ
ตัวเท่านี้เหงาแล้วเหรออ่ะพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเวลากระโดดนะครับเอาเท้าลงนะอย่าเอาหัวลงเดี๋ยวแตกนะครับ
เอาเท้าลงไม่ได้ก่อนเดี๋ยวเท้าค่อยๆลงอย่าโดดอย่าโดด
ค่อยๆลงอย่าอย่าโดดนะครับพร้อมยังครับ ลุ้นแล้วก็เอาใจเชียร์น้องๆอยู่นะครับว่า
ครับ
จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับหนึ่ง สองสามเออลงครับลงครับเออ
อ้าวทำไม นอนนอน
นอนหงายนอนหงาย
ไปไปตรงกลางแล้วนอน
นอน
นอนหงายนอนหงาย
อ่านอนหงาย
หยุดหยุดหยุดนอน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 เอาเลยเอาเลยนะ หัวหัวลง อ่ะ อ่ะความความ
และสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะครับทุกคน เอ้าเฮ้
ก่อนหน้านั้นนั่นคือนักเรียนกลุ่มนี้ได้เข้าไปร่วมทำกิจกรรมกับ Miracle of Life ที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงใช่ไหมคะ แล้วก็เสร็จทีนี้เขาก็ให้การบ้านมาว่าให้ส่งโครงการไป
แล้วก่อนหน้านั้นแกก็มาบอกเราไงคะว่าเอออาจารย์เนี่ยเราส่งโครงการไปนะไอ้เราก็แบบเออโอเคเราก็ว่าอาจารย์เดี๋ยวจะให้เราทั้งสองนี่แหละเป็นที่ปรึกษาไอ้เราก็โอเคได้ได้ได้ดีใจด้วยดีใจด้วยแล้วก็แกว่ายังไม่รู้นะอาจารย์ยังไม่รู้อีกว่าเขาจะผ่านไม่ผ่าน พอรู้ว่าผ่านกระโดดใหญ่เลยค่ะแต่ละคนแบบดีใจอาจารย์ผ่านแล้วภูมิใจมาก <laughs> ภูมิใจยิ่งกว่าอีกคือแบบโอ้ยลูกเราทำให้กับโรงเรียนให้กับสังคม แล้วก็ต่อไปไม่แน่ไปข้างหน้าให้กับประเทศอะไรอย่างเงี้ยหวังนะคะเป็นอย่างยิ่ง
ก็วันนี้รู้สึกดีใจและประทับใจมากครับ โดยเฉพาะท่านที่คณะที่มาวันนี้ แต่วันนี้รู้สึกดีใจและประทับใจมาก โดยเฉพาะของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์คือโรงเรียนพัฒนาวิทยาโรงเรียนเดียวที่ในจังหวัดยะลาเอกชนสอนศาสนาอิสลามด้วยก็เลยประทับใจมากนะครับและคิดว่าปีหน้าอะไรข้างหน้านั้นมีรายการดีๆก็อาจจะ จำไว้ยินดีต้อนรับนะครับ
การทำโครงการในวันนี้นะคะก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันไหนที่มันไม่ดีเราก็จะสามารถนำไปปรับปรุงในวันข้างหน้า ดังกับโครงการปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตแล้วก็ต้องมีปาฏิหาริย์ค่ะเราต้องทำได้วันนี้เราอาจจะทำได้ดีแค่นี้ในวันข้างหน้าเราอาจจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ค่ะที่สำคัญนะคะก็อยากจะขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาวิทยาที่เปิดโอกาสให้กับพวกเราแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาที่คอยให้คำแนะนำคุณครู ในรั้วโรงเรียนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่ มาให้สิ่งดีๆมามอบสิ่งดีให้กับเราในวันนี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่คอยให้กำลังใจให้กับลูกค่ะ
อยากขอบคุณอีกสักครั้ง ที่ครูยังไม่ทอดทิ้งกัน ที่ครูนั้นยืนข้างพวกเราในวันที่ไม่มีใคร ในวันพวกเราล้มลง ในวันพวกเราร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเสียใจครูอยู่ข้างกายเสมอ ขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้พวกเราได้มีคุณครู เพื่อก้าวสู่คุณงามความดีอย่างอิ่มเอมหัวใจ ขอบคุณที่ได้รักกัน ขอบคุณที่ยังมั่นใจ พวกเราจะเดินก้าวไป ให้ครูนั้นไม่ผิดหวัง
ลุกขึ้นสร้างปาฏิหาริย์ก้าวไปสู่ฝันด้วยพลังของพวกเรา สร้างวันใหม่ที่ดีกว่าวันนั้น ด้วยทุกมือที่ช่วยกัน ถึงฝันจะไกลก็ไม่ท้อ เพราะเรามีเพื่อนที่พร้อมจะให้ มุ่งสู่จุดหมายไม่หวั่นไหวเพราะเรามีใจ